สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า ไนท์ถือเหรียญ สิบเหรียญ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานของคนที่พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นกับอะไรที่มันชัดเจน มั่นคง และจับต้องได้ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความรัก หรือความรู้สึก คุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันมองไม่เห็นภาพจริง มันมองไม่เห็นความชัดเจนที่มันเป็นจริง มีแต่คำพูดหรือมีแต่การกระทำที่คุณไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือเรื่องจริงหรือมันจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ในขณะที่คุณเป็นคนที่หยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง หรืออีกความสัมพันธ์หนึ่งตลอดเวลา แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมามันคือความไม่แน่นอน มันคือการขายฝันและไม่สามารถจับต้องได้ ดังนั้นในตอนนี้คุณเลยเลือกเลือกที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เพื่อนำตัวเองไปสู่ความเชื่อมั่น ความมั่นคง การจับต้องได้ ความสัมพันธ์ หรือสิ่งใดๆที่มันสามารถมองเห็นได้เป็นรูปธรรม คุณจะไม่อยู่กับความเพ้อฝัน หรืออยู่กับอะไรที่ต้องทุ่มเทฝ่ายเดียวโดยที่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราจะได้รับตอบแทนกลับมามันคืออะไร ตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ ส่วนบางคนอาจจะเริ่มต้นไปแล้วด้วยซ้ำ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาด้วยนะคะพี่ไพ่ หนึ่งถ้วย คนคนนี้เขายังรักคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่ามันจะเลวร้ายหรือดีมากแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่มันขึ้นมาชัดเจนตั้งแต่ใบแรกคือ คนคนนี้เขายังรักคุณอยู่ เขายังรักคุณและยังอยากได้รับความรักจากคุณเช่นกัน ความรักที่คุณเคยให้กับเขามันล้น มันเต็มเปี่ยม ซึ่งเขาสัมผัสได้ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เขาสามารถสัมผัสได้และจับต้องมันได้ถึงความรักที่คุณมีให้กับเขา ในวันนี้มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขารักคุณและเขายังต้องการความรักจากคุณเหมือนที่เคยได้ด้วยนะคะ สองเหรียญ สองเหรียญมีเครื่องหมายเลขแปดหรือเครื่องหมาย infinity ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่เขารักคุณและเขายังต้องการความรักจากคุณเช่นเดียวกัน ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาหากันได้อีกครั้ง มีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง และเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ ซึ่งจะมองว่าคนที่คุณมาถามถึงเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ ในตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว และการเจอกันแต่ละครั้งอาจจะยากลำบาก เพราะบางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือเป็นคนต่างจังหวัดต่างอำเภอ ส่วนบางคนอาจจะยังไม่ได้พบเจอกัน แต่มีการวางแผนเตรียมการไว้แล้วว่าในอนาคตเราจะมาเจอกัน บอกได้เลยนะคะว่าเขายังรักคุณและต้องการความรักจากคุณ และเขาจะกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณอีกครั้ง ราชินีถือเหรียญ ในขณะที่เขาสัมผัสได้ว่าคุณนิ่ง นิ่งมากกว่าเดิม การทะเลาะของคุณกับเขาในครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่ครั้งแรก มันอาจจะเป็นการรักๆเลิกๆกันมาหลายครั้งแล้ว แต่ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่เหมือนเดิม เขาสัมผัสได้ว่าคุณนิ่งขึ้นมาก คุณเปลี่ยนไปมาก คุณไม่ได้สนใจหรือมีอาการอะไรใดๆเลยกับสิ่งที่เขาพยายามทำมาตลอดระยะเวลาช่วงที่ผ่านมา การห่างกันของคุณหรือการจบกันของคุณ มันอาจจะไม่ใช่การนิ่งแบบเงียบสนิท มันอาจจะมีการทักทายมาจากฝั่งเขาบ้าง แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับไปคือการนิ่งเฉย การไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับการกระทำของเขา คุณเปลี่ยนเป็นคนที่เขาเริ่มกลัว ความนิ่งของคุณมันเลยทำให้เขากังวลใจมากๆในตอนนี้ เจ็ดเหรียญ และถ้าหากช่วงนี้เขาเงียบไปหายไปไม่ติดต่อคุณมาอีก ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่าเขาไม่ได้ถอดใจ แต่เขากลับไปหาวิธีว่าจะต้องทำยังไง ให้คุณใจอ่อน ทำให้คุณมีปฏิกิริยาแสดงความรู้สึกให้เขาเห็นบ้าง เหมือนกับไพ่ใบนี้ที่เขาพยายามจะกลับไปหา ว่าจะทำยังไงให้ผลผลิตมันสวยงามมากกว่านี้ได้ จะต้องทำยังไง จะต้องเพิ่มปุ๋ย หรือจะต้องถางหญ้ายังไง เพื่อที่จะทำให้ความรักมันงอกงามเหมือนผลไม้ เหมือนผลแอปเปิลที่กำลังงอกงามอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เขาแค่ถอยกลับไปคิด ไปคิดหาวิธีที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น ไนท์ถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ คนคนนี้เขายังมีความมั่นคงกับคุณนะคะ จริงๆเขารักคุณมาตลอด เพียงแต่บางคนอาจจะไม่พูดไม่แสดงออกหรือทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน บางคนอาจจะเผลอทำร้ายจิตใจคุณทั้งๆที่เขาก็รักคุณนะคะ แต่เขาคนนี้ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการตัวเองยังไงหรือทำยังไง เพื่อให้คนที่ตัวเองรักมีความสุขมากที่สุด เพราะบางครั้งความเป็นราชามันก็ยังทำให้เขาเผลอไผลและพลั้งเผลอไปกับสิ่งยั่วเย้าต่างๆในชีวิต แล้วยิ่งเขาเป็นราชาถือเหรียญที่เป็นคนที่ค่อนข้างมีจุดเด่นในตัวเอง และมีแต่คนต้องการ มีแต่คนเข้าหาเขา ดังนั้นเขาก็อาจจะเผลอไผลไปกับคนที่พยายามเข้ามายั่วยุเขาหรือยั่วเย้าเขาได้ตลอดเวลา มันเลยทำให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกันและมีเรื่องผิดใจกัน แต่แท้ที่จริงแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันยังเหมือนเดิม และราชินีถือถ้วยขึ้นมา ไนท์ถือถ้วยขึ้น ราช ไนท์ราชาถือถ้วยขึ้นมา คุณกับเขามันยังมีความเป็นคู่กัน จริงๆความนิ่งของคุณ คุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะคะ รอดูว่าเขาจะ take action อะไรไหม รอดูว่าเขาจะทำอะไรได้มากกว่าที่ทำนี้ไหม คุณอยากเห็นความพยายามของเขา ซึ่งเร็วๆนี้คนคนนี้จะกลับมาทำอีกครั้ง หลังจากที่เขาหาวิธีได้แล้ว และการกลับมา take action รอบต่อไป เขาอาจจะนำสิ่งของมายั่วยวนคุณ มาทำให้คุณรู้สึกว่าอยากกลับไปหาเขา อาจจะมีของกำนัล มีของที่คุณเคยอยากได้มาหยิบยื่นให้กับคุณด้วยนะคะ The Emperor แต่คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้สูงเหมือนที่บอกค่ะ เพราะความที่เขาเป็นราชาบางทีความมั่นใจในตัวเองที่มันเกิดจากคนรอบข้าง คนรอบข้างที่ทำให้เขามั่นใจในตัวเองแบบผิดๆ มั่นใจว่าตัวเองเป็นที่ต้องการของทุกๆคน ดังนั้นเขาจะทำอะไรกับใครก็ได้ หรือเขาจะทำอะไรตามใจตัวเองแค่ไหนก็ได้ มันเลยทำให้เป็นข้อเสียข้อหนึ่งของเขา ซึ่งตอนนี้เขารู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เขาเป็นมันคือหนึ่งในปัญหาของความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกัน ราชินี ราชินีถือดาบ และจากการที่คุณนิ่ง การที่คุณไม่มีอาการอะไรให้เขาเห็นเลย มันทำให้เขารู้สึกว่าในตอนนี้คุณค่อนข้างมีกำแพงให้กับเขาพอสมควร และหลายๆครั้งการที่เขาพยายามทักทายคุณมา สิ่งที่เขาได้รับถ้าหากคุณไม่นิ่ง คุณก็เลือกที่จะวีน คุณก็เลือกที่จะใช้คำพูดที่เขาไม่เคยได้ยิน มันอาจจะไม่ใช่คำพูดหยาบคายนะคะ แต่มันเป็นแค่ความรู้สึกในใจของคุณที่บางครั้งคุณไม่เคยบอกเขา แต่หลังๆมานี้หลังจากที่เขาพยายามทักคุณมา คุณรู้สึกหงุดหงิดและรำคาญกับความเป็นเขา คุณก็เลยระบายความรู้สึกของตัวคุณเองให้เขาได้รับรู้ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าในตอนนี้คุณมีกำแพงกับเขาค่อนข้างมาก และคุณมีสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในใจ ถ้าหากเขาไม่สามารถตอบ คุณได้ถูกจุด หรือไม่สามารถทำให้คุณได้ถูกใจที่คุณต้องการ เขาก็จะไม่มีวันเข้าใกล้คุณได้อีกเลย ห้าถ้วย ซึ่งมันทำให้เขาเสียใจมากนะคะ เขายังเสียใจกับสิ่งที่คุณเป็น ความนิ่งเฉย ความมีกำแพงของคุณ คนคนนี้รู้สึกเสียใจมาก แล้วเขายิ่งเสียใจหนักมากกว่าเดิม เมื่อเขาตระหนักรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณเปลี่ยนไปในตอนนี้มันเกิดจากการกระทำของเขา ความมั่นใจ ความมั่นหน้าของเขาที่มันทำให้เขาต้องเจอกับ ความนิ่งเฉยและเย็นชาของคุณอยู่ในตอนนี้ แปดเหรียญ แต่เขายังอยากกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นะคะ เขายังอยากมาแต่งแต้ม สีสันความรักความสัมพันธ์ของคุณให้มันเสร็จสมบูรณ์ ให้มันไปถึงปลายทางที่คุณกับเขาเคยฝันกันเอาไว้ จะรู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะเคยมีการวาดอนาคตร่วมกันไว้แล้วด้วย ถึงแม้บางคนอาจจะไม่ได้เจอกัน ยังไม่เคยเจอกัน เพราะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน แต่คุณกับเขามีภาพของอนาคตที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเราจะใช้ชีวิตครอบครัวกันแบบไหนในอนาคตถ้าหากเราต้องอยู่ด้วยกันจริงๆ คุณกับเขามีการพูดคุยกันอย่างนี้แบบชัดเจนแล้ว ดังนั้นคนคนนี้เลยจะกลับมาทำทุกอย่างเพื่อเติมเต็มสิ่งที่มันควรจะเป็น The Devil เขายังมีความลุ่มหลงมีความหลงไหลในตัวคุณอยู่ และที่สำคัญการที่ไพ่คู่ขึ้นมาไพ่เดวิลขึ้นมา คุณกับเขายังมีพันธนาการผูกติดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบุญสัมพันธ์ กรรมสัมพันธ์ หรืออะไรก็ตาม คุณกับเขายังจะต้องได้วนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกันอีกครั้ง เพราะ สายใยเส้นใยพวกนี้มันยังไม่ตัดขาด มันยังมีการเชื่อมโยงกันด้วยกามา หรือเวรกรรม หรือความลุ่มหลงกันอยู่ คุณก็ยังรู้สึกดีกับเขา เขาก็ยังรักคุณ เขายังรักคุณ คุณก็ยังคงเป็นคนเดิมที่เคยรักเขา ดังนั้นเวรกรรมที่ผูกคุณกับเขาติดกัน มันอาจจะต้องกลับมาสร้างเสริมสิ่งดีๆให้กันเพื่อหักล้างเวรกรรม หรือสิ่งแย่ๆที่เคยทำกันเอาไว้ เพราะฉะนั้นจากไพ่คู่และไพ่เดวิลที่ขึ้นมา คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบ คุณเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เตรียมรับมือกับการกลับมาของเขาได้เลยนะคะ สองดาบ ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าเขาจะใช้วิธีไหนเข้ามาหาคุณ และจะเข้ามาในจังหวะเวลาใดที่จะทำให้เขาไม่ถูกปฏิเสธจากคุณอีก หรือเขาจะต้อง ทำอะไรเพื่อทำให้คุณรู้สึกมั่นใจหรือยอมพูดคุยกับเขา คนคนนี้กำลังมองหาวิธีและกำลังคิดถึงแผนการที่จะทำเร็วๆนี้ The Wheel of Fortune ไพ่ Infinity ขึ้นมาสองใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวได้เลยค่ะว่าความรักครั้งนี้ยังไม่จบ เขายังอยากกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณอีกครั้ง และการห่างกัน การจบกัน การเลิกกันครั้งนี้ของคุณกับเขา มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณกับเขาก็ได้ มันอาจจะเป็นเวรกรรมที่คุณอาจจะต้องได้แยกย้ายจากกัน เพื่อไปเรียนรู้ตัวตนและความต้องการของตัวเอง ในฝั่งของคุณ คุณก็จะได้เริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และเรียกร้องในสิ่งที่คุณควรจะได้รับ หลังจากที่คุณอาจจะเคยยอมเขามาโดยตลอดจนสูญเสียความเป็นตัวตนของคุณเอง แต่ในตอนนี้สิ่งที่จ๋าเห็นคุณเข้มแข็งขึ้น และมองไปถึงอนาคตของตัวเองมากขึ้น ดังนั้นคุณจะต้องได้รับสิ่งที่เหมาะสมกับคุณเท่านั้น คุณถึงจะยอมให้โอกาสใครบางคนอีกครั้ง ส่วนตัวเขาการห่างกันมันก็ทำให้เขารู้ว่าเขารักคุณและเขายังต้องการความรักจากคุณ และเขาก็รู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันมาจากการกระทำของตัวเขาเอง และเขาก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วมันทำให้เขาอยากกลับมาทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบตามที่เคยพูดคุยกับคุณเอาไว้ ตามที่เคยวาดฝันกันเอาไว้ ดังนั้นการจบกันครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณกับเขาจะต้องได้เจอ ไม่ว่าอะไรก็ตาม เพราะเวรกรรมระหว่างคุณกับเขามันยังไม่หมด นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีน กรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำราศีมีน กรกฎพิจิก ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด คนที่เกิดวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบสอง ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนาย และรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ